อืม เกิงแกง สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน พอกันอีกแล้วยามเช้าๆเนาะ เช้าของวัน พุธ นี่ เปิดร้านนะพี่น้อง หกโมงแล้วตอนนี้ หกโมง เป็นเวลาหกโมงเช้า ฉัน แต่ว่าหนาวหนาว เก็บดอกไม้ก่อน แม่ มีดอกไม้ พี่สิไปทำมีใครตื่นเนาะ แต่สิย่างไปทางหัวเนาะ ทางหัวเฮือนไปเคาะหน้าต่าง อืมแมงสางก็ยังบ่เป็น สิเดือนสามก็ยังบ่เป็นดอกอยู่ม่วงๆกับพี่น้อง ปกตินี่ห่วย เดือนสองเดือนสาม ฝนห้ามซอ ดอกม่วง นกกระจาบ อืมธงทางเหนือนะเนาะงาม ถ่ายบรรยากาศ ให้มาลุงเบิ่งเนาะสดชื่น เดี๋ยวสิไปเบิ่ง เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวสิให้ เอฟ ซี เบิ่ง ของ เนาะ มีเขียดเนาะเด็กๆถ้าพอน้องกรไปเยี่ยมเมื่อคืนนี้เนี่ย เขียดหมู ทางเพิ่นน่ะบ่มี มันก็สิต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละบ่อนแต่ละหม้อง บ่อนหนึ่งมี ทางเขาเจ้ามี ทางของเราบ่มีจั่งซี้นะ แต่คนจิมาสู่ยังบ่ทันมา ตอนนี้ เขียดก็ได้ประมาณโลเนาะห้องหักกับ ก็ฮู้ ที่แรกว่าสิเยืองสอง มื้อ ร้านร้านก็เปิดข้างหนึ่ง เดี๋ยวเปิดร้านขึ้นก่อน อืมของขาย อืมตอนนี้ มีกับข้าวได้เฮ้ย เพราะ กับข้าวลูกชายพี่น้องมึงเนี่ย <laughs> ปัดข้าว เจ้ากินหยังนี่
หยัง
หยังในปากนะ
อิหยัง สบายดีพี่น้อง
บ่เฮ้ย หยังในของแก้ม
อิหยัง
ถ้าสิอีหยังอีหยังคืน อืมมันคือโยดแท้
มันเป็นประโยชน์นะ อ๋อ ของมักลูกชาย จี้ข้าว
เดี๋ยวสิให้ ป้าลุงเบิ่งเขียดก่อน เฮ้ย จีคนเมื่อคืนนี่ เบิ่งผลงาน ใส่ อ๋อ คือตัวใหญ่ก็หลายอยู่ ถือว่าหลายเด้นี่ ไปขายก็ได้เป็นร้อยพู้นเดะนี่ว่า อืมเขียหมูใหญ่หลายเนาะเฮ้ยเนาะเมื่อคืนเนาะ
อืม
น่ะพี่น้อง ตัวของนี่ของไผของที่นี่ของไผ
โมโน่ตัวน่ะ
อืมของโตโน่พี่น้อง อึ๊บ อันนี้สามคนบ่
อืม
สามคนแต่ว่าไพ่โทรศัพท์สองอันไพ่โคมอันหนึ่ง อุ้ย คือมีกระแปงนำเฮ้ย
ลูกชายเนาะ
อืมกระปุกขายตัวหนึ่ง อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆได้พี่น้องมึงเนี่ย พู เบิ่งนอนหงายท้องเป็นแรงเนี่ย พูมีแต่ตัวใหญ่ๆปิ้งกับมันสวดสวดแต่นี่
มีอยู่ ใส่ลึกใส่ลึก บ่ตื่นบ่
อืม ตื่นก็ห้องแล้ว
แต่หกโมง
อยาก
มาปลุกให้เจ้าตื่นตั้งแต่เช้าโอ้ย
หกโมงครึ่งยังบ่เห็นไผมาอยู่ ตอนนี้ไปแต่เช้า
เปิ้นเอา เปิ้นเอาเจ้าเลยตื่นแต่ดึก ตื่นแต่ตีสี่โอ้ย
ตีสี่ใส่ตีห้า
เป็นไปดูยังใหม่
อุ่นแกงฮ้อย อุ่นแกงฮ้อยปั่นข้าวเช้าจัง จักองศาบัดนี้เฮ้ยแจ้งมาแล้ว
แม่น เช้าหรือเปล่า
บ่ฮอดดอก มันเย็นปานนี้
ในใส
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เจ้ากินหยังเดี๋ยวนี้เว้าดิ
ลูกอม
ไปอมมาดิจ้ะ
สิบหก
สิบหกองศา
อืม อันนี้เนี่ย
เฮ้จะมากินแหกตะลึกตะลืนแท้ นี่แตงเฮาก็ได้ ถ่ายไปแล้วเนาะคลิปก่อนเนาะ
ก็หาใส่ถุงหรือแหม
เดี๋ยวหาธงอยู่ด้วยนะอย่าลืมเด้อ
ไปลืมก็ใส่อยู่แล้วมันคือว่า
เฮ้ยใส่ทั้งไปบ่คือใส่ของเฮ้ยใส่ของอ่ะเนาะ
เนี่ย
เขียน หลายอีดี
โอ้ย
อืมขอยบ่ได้นั่น เฮ็ดให้มันแหมๆแหน่เอาบ่ได้ไหมให้กด
เนี่ยเห็นนะดิ สิบหกองศาองศามีสิบห้าขึ้นมาองศาหนึ่ง
มันก็แดดเริ่มออกแล้วเด้
แดดออกกับประมาณสิบแปดสิบเก้า เริ่มแดดออกก็ได้
มันตะเวนบ่ทันขึ้นเด้ เว้นยังบ่ทันขึ้นมันก็เลย ยังอากาศเย็นอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตื่นแล้วไปไหม มันแล้วก่อน
เฮ้ยไปเอาเขียดปะ แล้ว อยู่บ้านนะครับ ซิวก็ไปบ่ ไปสิไป เอาสลิงขันไปตามคน
ไปเอาเขียน
โอ้ยขี่รถไถไป
ไม่ต้องเอาโบมาตุ้ง รถสลิงมาเข้าไปได้หรือเปล่า
ได้แต่รถไทยเขายังไปได้
โอ้มันจะบ่ค่าอีกถึกบ่ รถจักรนี่แหละสบายไปกับบักโน่สองคนน่ะ เนี่ยมาเชยอยู่
เมื่อแล้ว
ไป
ผัวไม่ใช่สอนอดีตผัว
อืม
พระเอกอดีตพระเอก
<laughs> พากันรีบ่บัดนี้ เอาเนี่ยเอาไปใส่เอาเออเขาใส่ถุงยางให้บ่
จักแล้วจักมันจะ
มีน้ำมันอยู่บ่รถ
ถือกองไฟมาแล้วเออถือกองไฟมาแล้ว
เออนี่ มันห้องเลย โอ้ โอ้ย
มันวิทย์มันจะไป
ส่งเสือขนยาวกับบ่พากันใส่
น้ำมันเฮ็ดบ่ น้ำน้ำมันมีบ่เฮ้ย
เฮ้ยระวังคนเขาสี่เด้อ
ยัง
เดี๋ยวแล้วนะ อย่าเปิด
อ้าวก็เปียกเนาะ เบิ่งก่อนได้ จูงไปเสือเด้อ โอ้ยไปเอามาเติมมึงเออมีอยู่ฮอดอยู่ดอกไป
ฮอดแล้วมาได้บ่
บ่ได้ไงสักทีเราไปส่ง
โอ้ยกูบ่ไปได้สู้สู้กันยุมาโลด น้ำมันมีบ่เติม
โอ้ยมันคือเปียกแล้วนี่วะ
เที่ยงห้องอยู่ทางในนี่ก็ไปก่อน
ไปเนาะเอาเปียกก่อน